รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ
สนับสนุนรายการโดยบริษัท MS Switchboard จำกัด ผู้ผลิตจำหน่าย ตู้ MDB และขายปลีกอุปกรณ์แสงสว่าง
สนับสนุนรายการโดยชุดนักเรียนน้อมจิต แอร์คูลใส่สบายสบาย
วานิสามิเนอรัลวอเตอร์ น้ำแร่ธรรมชาติ 100% พร้อมด้วยบริการจัดส่งถึงบ้านคุณ โทร 02 113 1212 กด 1
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะตอนนี้ก็อยู่กับคุณอนันต์เหมือนเดิมคุณอนันต์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ๊ะแล้วเราผิดปกติอะไรไหม
อ๋อเปล่าครับปกติดีครับ
เปล่า ปกติดี
ใส่แล้วเย็นไหมครับ
ก็รู้สึกว่าเหมือนกับติดแอร์นะ
สบายไหมครับ เออ
หรือว่าเราอยู่ห้องแอร์ แต่ก็ไม่ใช่นะ นักเรียนโขงนะเนี่ย
ก็ได้กลับ
ก็เขินๆผู้ชมทางบ้านอยู่นะ
ไปย้อนยุคชอบไหมครับมันเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่เลยเนี่ยดูน่ารักไปเยอะเลยดูรักให้เยอะเลยสวัสดีครับ
ก็ อุ้ยขอบคุณค่ะ อวยกันเองค่ะท่านผู้ชมจริงๆแล้ววันนี้คุณพลอยอยู่ที่ห้างน้อมจิต
บางกะปิครับ
บางกะปิค่ะ
ครับ
เป็นยังไงเหมือนไหมคะท่านผู้ชมเนี่ยจริงๆแต่ก่อนเนี่ยเป็นรูปร่างแบบนี้เลยนะแต่ตอนนี้ด้วยความที่ว่าเนาะเราก็แบบ
โอ้
นี่เขาน่าจะ น้องไม่อยากพูดเลยอะแต่ก็เหมือนใก
ไม่เป็นไรหรอกครับ เออ
ล้ๆเคียงกันนะ
น้องก็ยังสู้สวยสู้คุณพลอยไม่ได้
ดู นี่ดูดิดูดิดูดิ
ครับคุณพลอยไปเปลี่ยนโปรไฟล์รูปโปรไฟล์ได้เลย
อย่างนี้ลองพาเข้าไปดูด้านในหน่อยได้ไหมคะคุณนายนะ
เชิญครับ
คุณนายเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับเนี่ยใส่แล้วเย็นครับอันที่สองในคุณสมบัติแกนเนี่ยอะไรไหมมันทึบแสง
อ๋อป้องกันแสง
คือไม่ใส่ ทึบแสงหมายว่าใส่แล้วจะไม่เห็นข้างในไม่ต้องเห็นไหมไม่ต้องใส่เสื้อกล้ามทับไม่โป๊
ไม่เหมือนชุดนักเรียนแต่ก่อนก็จะเห็นว่าแวมแวมอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือช่วย
ถูกต้อง ต้องใส่เสื้อกล้าม
มิดชิดให้นิดนึงให้มันดูดีใช่ไหมคะแล้วมันไม่มีชุดแบบลูกเสือชุดผู้ชายที่เป็นเนตรนารีไม่มีแบบนี้ไหม
ถูกต้องถูกต้อง ใช่ มีหมด ครูหมดเนี่ย
ไหนขอดูหน่อย
ถ้าทุกคนจำได้เลยนะลูกเสือเนี่ยใส่แล้วร้อน ผ้ามันหนา นี่สินี่ยังเป็นครูหมด
เอ้ยแต่นี่ก็
นิ่ม
เอานี่ก็ครูหมดเหรอ
เป็นครูหมดครับเนี่ยนิ่มใส่แล้วไม่ร้อนเลย
เอ้ยแต่ผ้าเขานี่จริงๆเนาะ
นิ่ม ใส่สบาย ไม่ร้อน แต่ว่าน้องๆเนี่ยสนใจเยอะนะที่เราพยายามไปแล้วคนสนใจเยอะสั่งมาทางออนไลน์
มีออนไลน์ด้วย
ครับสั่งทางออนไลน์ครับเดี๋ยวเราส่งไปที่ใส่ส่งให้ถึงบ้านเลย ปักเปิดให้เรียบร้อยถึงบ้านเลยครับ
อ๋อจะมีอีกแผนกที่น้องๆเขาดูแลเรื่องพวกนี้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ผู้ชมทางบ้านอาจจะไม่รู้ว่าคุณอนันต์คือใครอีกนะถามมาอีกแล้วเนี่ยคุณอนันต์บอกตัวเองดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกนะคุณอนันต์เนาะ
อ๋อครับครับผมก็เป็นลูกชายคนหนึ่งลูกชายคนที่สองนะฮะของคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่วยทำงานกับพี่น้อง 4-5 คนในธุรกิจด้วยกันที่ทำชุดนักเรียนแล้วก็ทำห้าง นะครับ
อุ้ยเห็นมียืนอยู่ข้างหลังนี่ก็มีนะเนี่ยเฮ้ยเราไปถามดีกว่าไป
<laughs> ครับครับ
อย่างนี้เดี๋ยวถามเองดีกว่าเนาะเดี๋ยวเขาเจอเดี๋ยวเขาก็ไม่กล้าตอบโอ้โหสวัสดีค่ะ
อ่ะโอเคครับ
สวัสดีค่ะโอ้โหน่ารักจังเลยอันนี้มาซื้อชุด นักเรียน
ค่ะป.6
ป.6 เหรอคะอ๋อ ชุดนี้เหมือนที่ใส่เลยอะ จะถามยังไงดีเนี่ยดูดิเหมือนกันเด้เลยเหมือนรุ่นเดียวกันเลยอะ
เออ
แล้วใส่มากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ก็ตั้งแต่เข้าโรงเรียนนะคะก็ใช้ของอันนี้ตลอดเลยค่ะ
ของ น้อมจิต
ใช่ค่ะของน้อมจิตค่ะ
อ๋อแล้วเป็นยังไงบ้างคะใส่ตัวเนี้ย
ใช้ของน้อมจิตตลอด อันนี้ผ้าเย็นค่ะแล้วก็ทนมากใช้ได้หลายปี
อ๋อคุณแม่เป็นคนซักอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทั้งลงแปรงทั้งขยี้ทั้งขยำใช่ไหมแล้วรู้สึกสบายไหมลูก
สบายค่ะ
สบาย
อันนี้ผ้ามันจะออกเย็นๆค่ะบางทีน้องเรียนหนังสือโรงเรียนมันอากาศมันร้อนพอใช้เนี่ยค่ะตั้งแต่ออกแอร์คูลมาเนี่ยค่ะเย็น
โอ้ยขอบคุณมากนะคะคุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปอีกลายเนาะไปอีกลาย
อ่าได้ได้
ไปกันอีกนี่เป็นชุด
ครับอ่าลูกเสือลูกเสือลูกเสือ
ไอ้นี่ด้วยชุดลูกเสือด้วยอะไรอย่างนี้เลยชั้นอะไรคะลูกเสือตัวเนี้ย
ม.2ครับ
อ๋อม.2 ก็เห็นตัวเล็กๆโอ้โห นี่คือชุดลูกเสือใช่ไหมตัวนี้ก็ใส่ไอ้นี่
ครับ
อ๋อเหมือนกันใช่ไหมฮะ
เหมือนกัน
ใช่ครับมันไม่อัดมันแบบ
แหมเปิดปากหน่อยดิอ่ะไม่ค่อยได้ยินอ่ะเปิดปากไว้ให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูดิอ่ะ
ใส่แล้วมัน
ไม่ต้องอายลูกอโบดที่ใช้ได้ยังไงเอาเล่าที่เล่าให้คุณยายฟังดิลูกอ่ะ
ก็
ใส่สบาย
เขินนะคะท่านผู้ชมไม่รู้จะตอบยังไง
รูปหล่อด้วย
ค่ะเอาเป็นว่าใส่แล้วสบายค่ะใส่มาตั้งแต่ชั้นประถมแล้วค่ะเพราะเรียนอยู่แถวนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อเซนครับ
อะไรนะ
ชื่อเซนครับ
ชื่อเซน
เซนครับ
อ
ค่ะ
อ๋อ
๋อชื่อน้องเซนอ๋อ
ครับครับ
นี่เห็นอยู่ม.แล้วนะ
เออครับ
นึกว่าเห็นตัวเล็กๆอ่ะแต่หน้าตาน่ารักเนาะดูดิแล้วเราจะมีสินค้าอย่างอื่นที่แนะนำอีกไหมคะคุณอนันต์
อ๋อ
ก็เห็นมันเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ที่ ที่บางกะปิเนี่ย
ค่ะ
เราขายชุดนักเรียนเนี่ยแล้วก็อุปกรณ์การเรียนด้วย เครื่องแต่งกายอื่นๆเนี่ยครบหมดเลยครบวงจรครับ
อุปกรณ์การเรียน อย่างเช่น
ไม่ว่าจะรองเท้า
เอ้ยนี่ไง
เออไม่ว่า
ถุงเท้า
จะถุงเท้าไม่ว่าจะรองเท้าพละ รองเท้าลูกเสือ
เอ้ยเรามีกระเป๋าด้วยนะ
นะครับ ใช่เรามีกระเป๋านะฮะ
แล้วก็
เรามีเครื่องแบบอุปกรณ์เนตรนารีลูกเสือยุวกาชาดนะฮะแล้วก็มี
คือมาครบวงจร
ครบวงจรและมีบริการปัก นะที่รวดเร็ว
ปักเหมือนที่เราบอกว่า
ถูกต้อง
รวดเร็วอ้าวแล้วกระเป๋าเนี่ย
เรามีทุกอย่างครับที่นี่จะมาทุกอย่างครับเด็กมาที่นี่ได้ครบทุกอย่าง
อ๋อนี่นะ ก็เห็นไหมคะเนี่ย เท่เนาะดูดิ
เราสามารถจะติดต่อผ่านน้อมจิตทางน้อมจิต Official ทาง Facebook ไม่ว่าจะ LINE ก็ได้นะฮะหรือว่า Shopee Lazada ซื้อได้หมดเลยนะครับแล้วเวลาที่ลูกค้าสั่งซื้อมาเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าก็ต้องการให้ปักให้เรียบร้อยด้วย
ค่ะ
นะฮะเราก็ เราก็จะมีบริการปักให้เรียบร้อย
แล้ว เฉพาะในตรงนี้เรามีชุดนักเรียนเสร็จมีการจัดส่งบริการอะไรทุกอย่างทุกช่องทางเราขึ้นหน้าจอเสร็จใช่ไหมคะทีนี้ว่าในห้างเนี้ยเรามีอะไรอีกบ้าง
ครับ โอ้ในห้างนี้จริงๆสาขาบางกะปิเนี่ยมันเป็นพลาซ่าเลยนะมันมีร้านค้ามือถืออีกประมาณสักเกือบร้อยล้านนะมีร้านแฟชั่น
ค่ะ ร้านมือถื
มือถือนี่นะมีแฟชั่น
อที่เราเล่นโทรศัพท์เนี่ยนะ
ถูกต้องถูกต้องมีร้านซ่อมมือถือร้านใส่ขายอ c เซสซอรี่ครบวงจรเลยนะครับแล้วก็ยังมีพวกเกี่ยวกับเสื้อผ้า ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นเสื้อผ้าอะไรมีหมดร้านจิวเวลรี่แบงก์ธนาคาร
โอ้โห ไม่ต้องว่าไม่แค่มาซื้อชุดนักเรียนอย่างเดียว
ครบ เลยก็มีครับ
เราก็จะมีอย่างอื่นให้ด้วยอาทิตย์นู้นมาเสร็จแล้วรู้สึกเมื่อยเห็นมีร้านนวดด้วยนะ
ครับถ้าอยู่แถวนี้แนะนำเลยต้องมาที่นี่
แนะนำเลยต้องมาที่นี่ใช่ไหมแต่ถึงยังทั้งนั้นและทั้งนี้วันนี้เราก็ต้องกับคุณหมูจะคุณอนันต์จะต้องพาเราไปทานส้มตำที่บอกว่าอร่อยชื่อร้านก็ยังไม่บอกแต่เราก็ไม่อยากจะใส่ชุดอื่นเราอยากจะใส่ชุดนักเรียนเพราะเห็นบอกว่ามีแต่เด็กนักเรียนไปทานดังนี้นักเรียนโข่งสองท่านนี้จะไปทานส้มตำพร้อมกับทีมงานดีไหมสักนิดนึง
มาที่นี่ ได้ ได้
ไปเลยจริงไหม
จริงครับ
นำทางเลยทั้งนั้นนะไปเลยค่ะนำทางเลยค่ะ
ไปครับ ไปเลยครับ
สนับสนุนรายการโดยชุดนักเรียนน้อมจิตแอร์คูลใส่สบายสบาย
วานิสามิเนอรัลวอเตอร์น้ำแร่ธรรมชาติ 100% พร้อมด้วยบริการจัดส่งถึงบ้านคุณ โทร 02 113 1212 กด 1
สนับสนุนรายการโดย เวอร์เด้ คาเฟ่ แอนด์ รีสอร์ท
โรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองร่วมลงนามบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยเตรียมเข้าตลาดหลักทรัพย์ซึ่งทางโรงพยาบาลมีผลกำไรต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2562 เปิดรับผู้ป่วยชาวต่างชาติทั้งจีนกัมพูชาเมียนมาตะวันออกกลางสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์คูเวตกาตาร์โดยเล็งเห็นศักยภาพธุรกิจ healthcare สามารถทำให้เศรษฐกิจไทยเติบโตได้หวังเจาะกลุ่มเป้าหมายคือนักท่องเที่ยวต่างชาติและจะเสนอขายหุ้นใหม่แก่ประชาชนทั่วไปต้นปี 2567 พร้อมจัดสร้างหลักประกันสุขภาพครอบคลุมคนไทยทุกชนชั้น
เราก็จะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ในเมื่อประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็น medical hub แห่งหนึ่งของโลกเลย แพทย์ไทยเราเชี่ยวชาญ แล้วค่าบริการเอาจริง ๆ แล้วก็ไม่ได้แพงทำให้ทั้งเศรษฐกิจไทยก็โตได้ แล้วประเทศไทยมีศักยภาพอย่างมาก
ก็ต้องขอบคุณทางบริษัทธนบุรีบำรุงเมืองที่ให้โอกาสบริษัทหลักทรัพย์ A-Bank เป็นที่ปรึกษาทางการเงินในการจัดทำ IPO ทางครั้งนี้นะครับ Healthcare ในอนาคตเป็น industry ที่ค่อนข้างดีครับ คิดว่าอนาคตสดใสแน่นอนนะครับ
ธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปเดินหน้ายกระดับ healthcare จับมือบริษัท Nexter Living จำกัดและบริษัท My Health Group จำกัดลงนามพัฒนาระบบดูแลสุขภาพด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลด้วยการผสาน Internet of Medical Things ที่เชื่อมต่อการวัดผลสุขภาพผ่านอุปกรณ์ทางการแพทย์และระบบ telemedicine เพื่อให้คำปรึกษาด้านสุขภาพสามารถให้บริการทั้งผ่านจุดบริการ Smart Health Pod และจากสถานที่ใดก็ได้เพื่อให้เกิดความสะดวกและต่อเนื่องในการใช้บริการทั้งนี้เพื่อความสมบูรณ์แบบในการดูแลติดตามรั ษาคัดกรองอาการของผู้ป่วย
เราจะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้ประชาชนก็จะมอบประสบการณ์ในเรื่องของการเข้าถึงการดูแลสุขภาพได้อย่างทันทีโดยที่ไม่ต้องเดินทางมาโรงพยาบาลครับ
Nexer Living เนี่ยเราพัฒนาเรื่องนวัตกรรมที่เป็น IoMT ที่เกี่ยวกับการแพทย์ยินดีที่จะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะนำตรงนี้เนี่ยมาใช้ในการดูแลสุขภาพของประชาชนนะครับ
นวัตกรรมทางสุขภาพที่เราทำขึ้นมานะครับ คุณหมอสามารถเห็นค่าสุขภาพของคนไข้ได้ทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการปรับเรื่องของการรักษาการดูแลมันจะทำได้อย่างรวดเร็วนะครับ